Audio Jungle.
Mechanika สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องตัดแต่งกิ่งแบบไร้สายแบรนด์ KOSHIN รุ่น SHT หนึ่งแปดสองศูนย์ ค่ะ เจ้า SHT หนึ่งแปดสองศูนย์ ของเรานะคะทำงานด้วยแบตเตอรี่ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ชาร์จ สามารถชาร์จไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือว่าไฟบ้านทั่วไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะมีดีไซน์ที่เรียบง่ายนะคะ ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ตัวกระทัดรัด จัดเก็บได้ง่ายแล้วก็maintenance ง่ายค่ะ ตัวใบเลื่อยของเขานะคะ จะออกแบบให้มีความโค้งมนเพื่อง่ายต่อการตัดแต่งกิ่งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ SHT หนึ่งแปดสองศูนย์ ของเรามีฟังก์ชัน Safety สำหรับคนที่ถนัดทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ด้านการใช้งานให้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจตัว KOSHIN SHT หนึ่งแปดสองศูนย์ ของเรา สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ตามที่อยู่ด้านข้างนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Mechanika ของเราด้วยนะคะ วันนี้ติ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ